แนะนำเป็นรุ่น BJ 3219B60 สีที่เลือกนะคะเป็นสีออกน้ำตาลคาราเมล สีนี้เนี่ยฟ้าว่ามาแรงแน่นอน แนะนำเป็นทรงนี้เลยค่ะ ทรงเหลี่ยม cat eye นะคะ ความ cat eye ของเขาเนี่ยจะช่วยพยุงหน้าทำให้รูปหน้าเราเนี่ยดูเรียวดูเพียวขึ้นค่ะ ถ้าถามฟ้านะฟ้าแนะนำเป็นรุ่นประมาณนี้ค่ะ BA 7036 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยลักษณะเขาอะจะมีความแบบหยดน้ำแล้วก็มีความ cat eye เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยทรงขนาดเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ถ้าทำใส่ progressive เนี่ยค่อนข้างโอเคเลย ได้เลยค่ะ แนะนำเป็นตัวรุ่นนี้เลย ฟ้าแนะนำเป็นพวกไร้กรอบเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่อะค่ะโครงหน้าเราจะดูแบบดูมีความแบบโปร่งสว่างขึ้นแล้วที่สำคัญเลยคือสามารถใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ไปพบปะผู้คนหรือรวมถึงใส่ไปแบบแต่งตัวแฟชั่นคาเฟ่ใดๆ